สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะนำเสนอโมเดลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อให้เป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอิสระในการบริหารจัดการพื้นที่ของตนครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องพูดถึงเป้าหมายของโมเดลก่อนนะครับ 1หลักการพื้นฐานของโมเดล การเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดภายใต้การปกครองท้องถิ่นแบบอิสระจะใช้แนวทางการกระจายอำนาจหรือ decentralization ให้กับจังหวัดนั้นสามารถบริหารตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยลดการควบคุมจากรัฐบาลกลาง และให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมมากขึ้นในการกำหนดทิศทางการพัฒนาจังหวัด เป้าหมายของโมเดลก็คือ การกระจายอำนาจจากรัฐบาลกลางสู่จังหวัด และให้ประชาชนนั้นเลือกผู้ว่าโดยตรงเพื่อความชอบธรรมทางประชาธิปไตย และก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารพัฒนาท้องถิ่น และสุดท้ายครับ สร้างความโปร่งใสในการใช้งบประมาณและการกำกับดูแล 2. โครงสร้างการปกครองท้องถิ่นแบบอิสระ โมเดลนี้ผมจะกำหนดให้จังหวัดนั้นเป็นหน่วยบริหารอิสระที่มีอำนาจในการบริหารตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาแต่งตั้งจากรัฐบาลกลางนะครับ โครงสร้างการบริหารจังหวัดนั้นก็คือมีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ที่ได้รับการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนนะครับ แล้วก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัด 4 คน ซึ่ง 4 คนนี้อาจจะดูแลบริหารงานในหลายแง่ อาทิเช่น ในเรื่องของความมั่นคงหรือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการบริหารหรือเรื่องต่างๆนะครับ แล้วแต่ผู้ว่าจะจัดสรรรองมาก็เป็นข้าราชการและบุคลากรบริหารงานในแต่ละฝ่าย เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ต่อมาก็คือผมขอใช้คำว่าเป็นผอ.ท้องถิ่นผอ.ท้องถิ่นนี้หมายถึงว่าก็คือตัวแทนที่มาจากอำเภอนะครับ ที่จะต้องรับคำสั่งจากผู้ว่าราชการจังหวัด ถ้าเปรียบเทียบการปกครองณตอนนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบการปกครองตอนนี้ก็จะเป็นนายอำเภอหรือประมาณนั้นครับ ที่เป็นคนดูแลอำเภอนะครับ แล้วก็ในโครงสร้างนี้ก็จะแน่นอนครับว่าจะมีสภาจังหวัดนะครับ ซึ่งสภาจังหวัดนั้นก็จะมีได้ก็ต้องมีสมาชิกสภาจังหวัด ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนเหมือนกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ3 2 3 2 1แน่นอนครับมีประธานสภาจังหวัด 1ท่าน และก็รองประธานอีก2ท่านนะครับ คือง่ายๆเลยให้นึกภาพก็คือว่าสภาจังหวัด ก็คือทำเป็น ทำหน้าที่ นิติบัญญัตินะครับ ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะก็จะเป็นทำหน้าที่ฝ่ายบริหาร ทั้งคู่จะทำงานถ่วงดุลซึ่งกันและกันนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ 1 ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้รับการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนนะครับ 2 สภาจังหวัดนะประกอบด้วยผอ.ท้องถิ่น และก็รวมถึงสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ มีอำนาจกำกับดูแลผู้ว่าและก็ตรากฎหมายของท้องถิ่น นะครับ 3 หน่วยงานบริหารส่วนจังหวัดก็คือแยกจากกระทรวงในระดับชาติ ก็จะเช่นการศึกษาสาธารณสุขคมนาคม เกือบทุกกระทรวงนะครับ ในความคิดเห็นของผมควรจะ มีการ กระจายกระทรวงมาสู่ ท้องถิ่นทุกกระทรวงยกเว้นนะครับ ยกเว้นกระทรวงกลาโหม ซึ่งดูแลความมั่นคงนะครับ กระทรวงการต่างประเทศนะครับ แล้วก็กระทรวงการคลังที่คอยดูแลงบประมาณ แล้วก็อีกนิดนึงครับ แล้วก็ ศาลปกครองที่ผมยังอยากให้อยู่ส่วนกลาง เพราะว่า ส่วนกลางนั้นจะได้มาเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดการบริหาร ที่ไม่โปร่งใสหรือการบริหารที่ผิดพลาดของการเมืองท้องถิ่นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี่คือผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นขึ้นตรงกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็กระทรวงมหาดไทยมีอำนาจชี้ขาด ความเป็นไปของ ผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ต่อมาครับมันคือระบบการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในโมเดลของผมนะครับ ก็คือ คุณสมบัติผู้สมัครก็คือมีสัญชาติไทยโดยกำเนิด นะครับ มีอายุ 35 ปีขึ้นไป เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือบริหารระดับจังหวัดหรือท้องถิ่น ครับ และก็ไม่มีประวัติอาชญากรรมหรือทุจริตกระบวนการเลือกตั้งนะครับ กระบวนการจัดการเลือกตั้ง ประชาชนในจังหวัดนะครับ ใช้สิทธิเลือกตั้งโดยตรงนะครับ แล้วก็ใช้ระบบเลือกตั้งแบบ2รอบก็คือ two round system หากไม่มีผู้สมัครคนใดได้คะแนนเกิน 50% ในรอบแรกครับ ก็ จะมีการเลือกตั้งรอบ2ระหว่างผู้สมัครที่ได้คะแนนสูงสุด2อันดับแรก นะครับ ก็ต่อมาครับวาระการดำรงตำแหน่งก็คือ4ปี และสามารถดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน2สมัย ตรงนี้ผม ให้ไม่เกิน2สมัยเพื่อไม่เป็นการ รวบอำนาจแบบเบ็ดเสร็จนะครับ หรือให้เรานึกภาพสมัย เทศบาลนครหาดใหญ่ที่มีนายกเคร่ง นะครับครองตำแหน่งอยู่ประมาณหลายสิบปี ตรงนี้ครับ ต่อมาครับ 4 อำนาจและหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ก็คือ 1 บริหารงบประมาณจังหวัด ก็คือการจัดการงบประมาณที่ได้รับจากภาษีท้องถิ่นและการจัดสรรจากรัฐบาลกลาง 2. ออกนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เช่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การศึกษาท้องถิ่น การดูแลสิ่งแวดล้อม 3. การบริหารบุคลากรท้องถิ่น ก็แต่งตั้งข้าราชการส่วนจังหวัด และการกำกับดูแลหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆ ให้เป็นไปตามนโยบายและ มีประสิทธิภาพและภายใต้กฎหมายของรัฐครับ 4. การรักษาความสงบเรียบร้อย การควบคุมดูแล ตำรวจท้องถิ่น และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ก็คือตรงนี้ก็แปลได้ว่าเราก็จะมีตำรวจของท้องถิ่นนะครับ ขึ้นตรงกับท้องถิ่น ไม่ได้เป็นตำรวจของส่วนกลาง นะครับ 5. ประสานงานกับรัฐบาลกลาง ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบายระดับชาติ เช่น การรับเงินอุดหนุนหรือ พัฒนาพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ ต่อมาครับหัวข้อที่ 5 การจัดงบประมาณและรายได้ของจังหวัด 1. ภาษีท้องถิ่น เช่น ภาษีที่ดิน ภาษีธุรกิจ หรือภาษีท่องเที่ยวนะครับ 2. เงินอุดหนุนจากรัฐบาลกลางในกรณีที่จำเป็น 3. รายได้จากทรัพยากรธรรมชาติและกิจกรรมเศรษฐกิจของจังหวัด 4. ค่าธรรมเนียมและค่าบริการจากหน่วยงานของรัฐในจังหวัด ทีนี้เรามาพูดถึงการตรวจสอบ ในแง่ของงบประมาณบ้างดีกว่าครับ ก็คือ ก็ที่ผมวาดฝันไว้ก็จะมีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัด นะครับ ก็ทำหน้าที่ตรวจสอบ แล้วก็ เปิดเผยข้อมูลงบประมาณสู่สาธารณชนเพื่อความโปร่งใส นะครับ ที่เช่น ทุกคนประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึง เว็บ หรือประชาชนสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นๆนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อตรวจสอบงบประมาณได้ ผมวาดไว้อย่างนี้นะครับ ต่อมาครับสภาจังหวัดสามารถถอดถอนผู้ว่าหากพบการทุจริตหรือการบริหารที่ผิดพลาด ข้อดีของโมเดลนี้ครับก็คือการ เพิ่มอำนาจให้กับประชาชน ให้ประชาชนนั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้นำท้องถิ่นของตน แล้วก็ 2ครับบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพก็คือ ไม่ต้องรอคำสั่งจากรัฐบาลกลาง ทำให้การแก้ไขปัญหาและพัฒนานั้นไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาครับส่งเสริมการแข่งขันเชิงนโยบาย ผู้สมัครนั้นต้องเสนอนโยบายที่ดีพอเพื่อให้ได้รับการเลือก มาทำหน้าที่นะครับ ต่อมาครับลดอิทธิพลจากการเมืองระดับชาติ ลดการแทรกแซงจากพรรคการเมือง ที่มาจากส่วนกลาง ต่อมาครับการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น จังหวัดสามารถกำหนดแผนพัฒนาเศรษฐกิจได้เองและมีอิสระครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับโมเดลการพัฒนา ท้องถิ่นในรูปแบบของกลุ่มผม ครับมีคำติชมยังไง หรือผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ